ทำอะไรอ่ะ ชิน่าทำอะไร
ทำความสะอาด
ไหนสะอาดหรือยัง มีฝุ่นตรงไหนอีกดูดให้หมด ถ้าชิน่าทำความสะอาดเสร็จแล้วจะทำอะไรนะ
จะมาเล่นอันนี้ไง
เล่นอะไรอ่ะ สะอาดแล้วเหรอ
สะอาดหรือยัง
สะอาดแล้วเหรอครับ อย่าเปิดมันนะ
โอเค เดี๋ยวแค่
สะอาดแล้วเหรอ
สะอาดแล้ว
แล้วทำไงต่อ อุ้ยไม่ต้องไปดูตรงนั้น
กระดาษสกปรกไง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ค่อยกวาดเอา แล้วทำอะไรต่อเนี่ย ดูดขี้ฝุ่นเสร็จแล้วทำอะไร แม่อนุญาตให้เล่นอันนี้ได้เหรอ
พ่อดูโน่นมันจะตกแล้ว
ตกแล้วพ่อยังไม่ทันดูเลย
พ่อดู พ่อดูตรงนี้นะ พ่อต้องดูอันนี้นะ พ่อต้องดูอันนี้นะ แต่มันก็จะตกแล้ว
ครับ
พ่อดูโน่น ดู ดู จะตกแล้ว
มันไม่ตกสักหน่อย
อีกแป๊บเดียว
ยังไม่เห็นตกเลย
ขอได้ดิสินะกระสุนพ่อครับ ดูนะมันจะตกแล้ว
ไหน
มันไม่ตก
ตกเลย
ไม่ก็ไม่ พ่อดูนะมันจะตกแล้ว ไม่ได้ พ่อดูนะมันจะตกแล้วนะ
เอ้ย ตกแล้ว
ตกแล้ว